สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำเผือกฉาบมาฝากกันค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกเผือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดกันค่ะ เวลาปอกเปลือกของเผือกนะคะ แนะนำว่าให้ใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่าเปลือกของเผือกอาจจะทำให้เราคันได้นะคะ และพอเราปอกเปลือกออกหมดแล้วนะคะ ก็ให้เรานำเผือกไปล้างทำความสะอาดค่ะ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมาหั่นเผือกกันค่ะ เผือกหนึ่งหัวหั่นให้ได้ทั้งหมดสี่ซี่นะคะ และพอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำเผือกไปสไลด์กันค่ะ เราจะนำเผือกนะคะมาสไลด์บนมีดสไลด์กันค่ะ เราจะสไลด์ไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนเลยนะคะ เผือกที่สไลด์นะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณตามในคลิปนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือเผือกที่เราสไลด์ไว้แล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำเชื่อมกันค่ะ น้ำเชื่อมเราจะใช้น้ำเปล่าทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาล ห้าร้อย กรัม และเกลือ หนึ่ง ช้อนชานะคะ ในขั้นตอนการทำน้ำเชื่อม เราจะเอาแค่น้ำตาลละลายพอนะคะ ไม่ต้องให้เดือดค่ะ พอเราต้มมาสักพักแล้วน้ำตาลของเราละลายดีแล้วนะคะ ก็สามารถปิดเตาแก๊สยกลงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วนะคะ และในขั้นตอนถัดมา เดี๋ยวเราจะมาทอดกันค่ะ ในการทอดหนึ่งครั้งนะคะ เผือกฉาบเราจะใช้เผือกทั้งหมด หนึ่งพัน กรัมค่ะ น้ำมันเราจะใส่เยอะหน่อยนะคะ ใส่เผือกลงไปเลยค่ะ และในเวลาที่เราทอดนะคะ ให้เราคอยเกลี่ยให้ตัวเนื้อเผือกเขาไม่ติดตัวกันค่ะ การทอดเราจะใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางแรงนะคะ พอเราทอดมาจนเขาเริ่มกรอบประมาณนึงนะคะ เราก็จะใส่น้ำเชื่อมลงไปกันค่ะ เราใส่น้ำเชื่อมหนึ่งกระบวยค่ะ หรือถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็สามารถใส่น้ำเชื่อมหนึ่งกระบวยครึ่งได้ค่ะ แล้วพอใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วนะคะ ให้เราคนตัวเนื้อเผือกคนตลอดเลยนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลายไม่จับตัวกันเป็นก้อน เพราะว่าถ้าน้ำตาลจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ จะทำให้น้ำตาลไหม้และมาติดที่เนื้อเผือกของเราไม่สวยงามค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ และเวลาคน คนให้ถึงก้นกระทะเลยนะคะ และเราจะสังเกตเห็นได้นะคะ พอเราใส่น้ำเชื่อมลงไป น้ำมันของเราจะมีปฏิกิริยามีความฟู่ออกมานะคะ เราจะทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าฟองฟู่นี้จะหายไปค่ะ และพอฟองฟู่นี้หายไปก็ถือว่าใช้ได้แล้วนำขึ้นได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ตอนทอดต้องคอยคนตลอดเพื่อไม่ให้น้ำตาลติดตัวกันค่ะ และตอนนี้พอเราทอดมาสักพักก็จะสังเกตเห็นได้ว่าฟองฟู่หายไปแล้วนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าเผือกของเราใช้ได้แล้ว สามารถนำขึ้นได้เลยค่ะ ในเวลาที่เรานำขึ้นก็เราก็จะตักใส่กระชอน แล้วเดี๋ยวนำไปพักไว้เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ และนี่ก็คือเผือกฉาบของเรานะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะไปทำที่เหลือให้ครบตามจำนวนเผือกที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะนำมาแพ็คใส่ถุงขายกันค่ะ ทางร้านของเรานะคะจะแพ็คต่อถุง แปดสิบ กรัมค่ะ สีสันสวยงามน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรทำขายรับรองว่ารสชาติถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน และที่สำคัญกรอบหวานหอมอร่อยทานจนหยุดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ